วันนี้เราก็มา ทำบุญถวายทาน หรือว่า ถวายสังฆทาน สังฆะหรือว่าสงฆ์ ทานที่ถวายกับสงฆ์ คือเราทำจิต ทำจิตของเราให้ ตั้งมั่นอยู่ในความบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ให้เป็นสงฆ์ไปในน้อมระลึก ถึงพระพุทธเจ้า นะแล้วก็พระสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้า โดยมี ในคณะสงฆ์นี่ก็เป็นผู้รับ เมื่อเราทำจิตของเราอย่างนี้เรียกว่า จิตของเรานั้นก็อยู่ใน ความสงบ ไม่ส่งไป ในเรื่องของบุคคลเนี่ย เรียกว่าเป็นการถวายในสังฆทาน อย่างว่าวิหารทานนี่ก็ดีก็เป็นส่วนกลาง การถวายที่ดิน กุฏิวิหารทั้งหลายอย่างนี้ ก็เป็นส่วนกลางก็ย่อมมีอานิสงส์ นะมากขึ้นไป แม้เราจะไม่ปรารถนาซึ่งบุญ เราก็ย่อมได้รับ เพราะบุญเนี่ย ที่เป็นความสุขใจ และสบายใจเรียกว่าบุญ ทำจิตของเรานั้นให้ อิ่มใจขึ้นปิติ สุขขึ้นมา เรียกว่าบุญ ถ้าจิตใจของคนเราเนี่ย นะ มีแต่สิ่งที่เราทำแล้วเกิดความทุกข์ พูดแล้วทุกข์ทำแล้วก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ท่านก็เรียกว่าเป็นบาปหรือปาโปเป็นบาป เพราะฉะนั้นจึงสอนว่าในวันพระวันหยุด เราก็ตั้งใจสมาทานศีล เนี่ยมีศีลห้าประการ คืองดเว้นจาก โทษทั้งหลายห้าประการนี้ แล้วก็เป็นศีล เมื่อเรารักษาศีลได้ดีศีลก็มีอานิสงส์ว่าเกิดโภคทรัพย์ สีเลนะโภคะสัมปทา เกิดโภคทรัพย์คืออริยทรัพย์ ภายในเกิดขึ้น นะทรัพย์ภายนอก วัตถุสิ่งของเงินทองทั้งหลาย นะก็เป็นทรัพย์ภายนอก เมื่อเรามาทำทาน เสียสละ ทรัพย์ภายนอกออกไปแล้ว ก็เกิดทรัพย์ภายใน อยู่ที่ใจของเราเนี่ย ทรัพย์ภายในนี้เป็นทรัพย์ที่ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วม ก็ไม่ท่วมทรัพย์ภายใน เป็นทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึก นะทรัพย์ภายนอกนี้ยังมีข้าศึกอยู่ วาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย โจรภัย นะมีภัยต่างๆ ยังยังมีที่จะ ทำลายทรัพย์ภายนอกได้ แต่ว่าทรัพย์ภายในนี้ไม่มีอะไรจะทำลายได้ละ พระเจ้าจึงเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์ที่ประเสริฐก็คือห่างไกล จากข้าศึกที่จะมาทำลายล้าง ก็มีหนึ่งการให้ทาน สมาทานศีล การฟังธรรม ให้เกิดปัญญานี่ก็เป็นทรัพย์ภายใน เมื่อเราได้สั่งสม ทรัพย์ภายในนี้มากขึ้น จิตของเราเนี่ย เรียกว่าจิต ที่มีสภาวะรับรู้อารมณ์ กายนี้ มีอายตนะ ที่จะรับรู้ในอารมณ์ทั้งหลาย มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย ก็จะรับรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะ กายประสาททั้งหลายเมื่อรับรู้แล้วก็ ส่งไปที่ส่วนกลาง ใจก็จะเป็นผู้รับรู้อีกครั้งหนึ่ง หรือความคิดนึกปรุงแต่งที่อยู่กับใจเขาเรียกว่าธรรมอารมณ์ หรือว่าธรรมารมณ์ และเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นที่ใจ นี่มีกายกับใจ คราวนี้กายเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เสมอละ แท้ที่จริงน่ะ ในธรรมะนั้นถ้าว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งที่มากับความเกิดมีอะไรบ้าง ก็คือมีความแก่ความเจ็บความตาย หลวงพ่อชาท่านก็พูดเป็น ปัญญาว่าเมื่อเรามาสมัครมาเกิด ก็คือเราสมัครมามาหาความแก่ความเจ็บความตาย แต่คนเราส่วนมากก็ ต้องการสมัครมาเกิด นะต้องการเกิดแต่ว่าไม่ต้องการแก่เจ็บตาย คือไปมองอย่างเดียวด้านเดียว นะความแก่ความเจ็บความตายนี่ไม่ต้องการได้รับเลย แต่ว่าถ้าเกิดนี่ต้องการ มันก็ไม่มีความสมดุลกันนะ นะถ้าโลกนี้มีคนเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีใครตายเลยก็คงจะอยู่กันยาก อืม มันก็เรียกว่ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป เราก็พิจารณาแต่เมื่อเรามีความเกิดขึ้นมาแล้ว แก่เจ็บตายมันก็พร้อมกันขึ้นมานั่นแหละ มันก็เสื่อมขึ้นไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ก็ตามหรือยังไม่มาตรัสรู้ก็ตามเนี่ย ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น อวิทัตตาคือความ ไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น ไม่เป็นไปโดยประการอื่นละ คือมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีเหตุมีปัจจัย ก็เกิดขึ้นหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป เพียงความรู้สึกที่เป็นสุข เป็นทุกข์ เรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา ทางกายทางจิต ก็อาศัยเหตุอาศัยปัจจัย เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป ตรงนี้เองเรียกว่า จะหาตัวหาตน เป็นสัตว์บุคคลตัวตนละเขาจริงๆไม่มีหรอก ตรงนี้ถ้าจิตของเรามาเรียนรู้ก็มีสติ นะมีสติ นะรู้เท่าทัน ในอารมณ์ในความรู้สึก นะนึกคิดของเรา หรือเมื่อเรารับรู้อารมณ์อะไรมาแล้วเราก็ดู บางครั้งน่ะมันมีความชอบใจ ก็มีสติรู้รู้จักความชอบใจนั้น บางครั้งก็มีความรู้สึกไม่ชอบใจ เราก็มีความรู้ละ มันเกิดในโลกมาเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้อารมณ์ที่เข้ามาแล้ว บางครั้งก็เราก็ชอบ บางครั้งเราก็ไม่ชอบ ชอบใจจิตก็ไม่สงบ ไม่ชอบใจก็ไม่สงบ แต่ตรงนี้แล้วว่า อุปทานนี่มันเร็ว เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้ดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องผลิภัณฑ์ รู้ธรรมลมด้วยใจแล้วจิตก็ไปยึดเลย อย่างนี้ เราชอบเราก็อยากให้อยู่นานๆหรืออยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆอันนี้ไม่ชอบก็อยากให้จะหมดไป ก็คือ จิตของเรายึดอยู่ในเวทนาความสุขความทุกข์ เวทนานี้เราไม่มีสติแล้ว เราไปยึดแล้วก็เกิดกิเลสเกิดตัณหาเกิดความทุกข์ขึ้นมา นี่เรียกว่าเป็นส่วนของอุปทาน เป็นเหตุเป็นปัจจัย ปรุงแต่ง ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ย ในการให้ทานนั้นว่าเมื่อเรา มีความตนี ในจิตใจในทรัพย์สินสิ่งของ เมื่อเราให้ทานแล้ว นะ ใจก็สบาย สุขใจสบายใจอิ่มใจ การเสียสละ ทำใจของเราให้ มีความดีขึ้นมา เมื่อเรามีศีล เราก็รู้สึกว่าจิตของเราก็บริสุทธิ์ ทางกายไม่ไปเบียดเบียน บุคคลอื่นไม่เบียดเบียนตนเอง ก็มีความสุขใจอิ่มใจขึ้นมานั่นการสำรวมระวัง นสติ อยู่ในกายวาจา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยยินดีก็ตามยินร้ายก็ตามเนี่ย เราก็อยากจะพูดเราก็อยากจะว่าต่างๆแต่เมื่อเราควบคุมจิตของเราได้รู้จักและมีสติรู้แล้ว ว่า ตอนนี้ความทุกข์เกิดขึ้นมา ความไม่ชอบเกิดขึ้นมา เราจะปฏิบัติละ ปฏิบัติขั้นแรกนะว่า สำรวมระวังกายวาจาไว้ไม่พูดก็เป็นขันติ ต้องขันให้ดีตรงนี้นะ ขันให้ดีนะว่าถ้าขันไม่ดีมันก็ มันจะไปขันแตกไปนี่เราก็ต้องระวังขันไว้ อดไว้กั้นไว้ เออตรงนี้เราจะได้เห็นแหละเห็นความรู้สึกของเราละ นักปฏิบัติ ทุกคนก็จะต้องฝึกกันตรงนี้ พระที่ท่านไปปฏิบัติ ถือธุดงควัตรก็ดีเข้าป่าก็ดีบางครั้งนั้นก็ พอแล้วนะพอสมควรแล้ว ออกจากธุดงค์ข้อนี้แล้วแต่ว่าตั้งใจไว้เดือนหนึ่งตั้งใจไว้ สองเดือนก็พยายามปฏิบัติก็อดทน ให้มันขัดเกลากิเลสอยู่ เอออดทน หรือญาติโยมอยู่ทางบ้าน ที่ทำงาน อยู่กับคนหลายๆคน ก็จะต้องมีสิ่งที่เรา ไม่ชอบใจบ้าง เป็นธรรมดาแล้วนะ ถูกใจคนอื่นไม่ถูกใจเรา นี่เราก็ต้องอดทนแล้วก็พิจารณานะมีสติดูความคิด นึกปรุงแต่งว่าเราเมื่อเราไม่ชอบ จิตก็จะปรุงแต่งไปอย่างหนึ่ง ถ้าเราชอบก็ปรุงแต่งไปอย่างหนึ่ง เราก็ดูตอนนี้คือเหมือนกับว่า มีสีหลายๆสีไปย้อมน้ำให้เป็นไปตามนั้น จิตของเราก็ถูกอารมณ์มาย้อม อย่าย้อม อารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความโกรธเราก็โกรธไปด้วย อารมณ์ที่ตั้งแห่งความชังความชอบแล้วก็ชังชอบไปด้วย เราก็มีสติดูจิตของเราละ รักษาจิต คนใดรักษาจิตของตนก็ย่อมจะพ้นจากบ่วงของมาร นะ เราก็ไม่พูดแล้วก็ไม่ทำกันนี้อดทนนะ มีสติระวังรักษา ดูจิต ให้เกิดปัญญา พิจารณา สังเกตจิตใจของเราอยู่ ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งวันสองวันสามวันเจ็ดวันก็ได้นะ เออ ก็อดทน แต่เป็นสภาวะที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราก็จะเห็นความเป็นอนิจจัง ความรู้สึก ที่เป็นสุขก็ดีก็ไม่แน่นอน ที่เป็นทุกข์ก็ดีก็ไม่แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราก็จะได้เห็นโอ้จิตเป็นอย่างนี้เนาะ จิตนี้สักแต่ว่าจิตนะ เออสักแต่ว่าอารมณ์นั้นเนี่ย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเลย เขาก็กลับมาสภาวะเป็นปกติ ตรงสภาวะปกติตรงนี้ เราจะรักษาอย่างไร รักษาอย่างไรให้จิตมีสภาวะปกติ ถ้าเป็นสุขขึ้นมาก็ให้มีสติรู้จักก็กลับมาอยู่ปกติ มีความทุกข์ไม่ชอบก็รู้จัก และให้จิตเรากลับมาอยู่ในสภาวะปกติ ตรงปกติตรงนี้คือไม่ยินดี แล้วก็ไม่ยินร้าย นะไม่ยินดีไม่ยินร้าย เราจะข้ามไป เราก็จะมามองเห็นว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน หลวงพ่อชาสอนว่าตรงที่เราไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย นะตรงนี้ ตรงกลางๆเนี่ย สมมติถ้ายินดีไปฝั่งขวา ยินร้ายเป็นฝั่งซ้าย กามาสุขาริการนิโยโคเป็นฝั่งขวา อัตตกิริยะอัตตกิลมัฏฐานุโยโคฝั่งซ้าย มัชฌิมาปฏิปทาอยู่ตรงกลาง นะตรงกลางตรงปกติ แล้วเราก็ต้องเดินมัชฌิมาปฏิปทาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าจะได้รักษาจิตของเรานั้นให้อยู่กลางๆได้ คือจะให้จิตของเราอยู่กลางๆโดย ธรรมชาติเลยเขาอยู่อยู่แล้ว แต่เมื่อมีอารมณ์มาเขาจะวิ่งไป วิ่งไปยินดีวิ่งไปยินร้าย เราจะไม่ให้จิตของเราไปอย่างนั้นเราก็ต้องเอา ศีลสมาธิปัญญามารักษาไว้ รักษาไว้คือว่ามรรค คือทาง ที่จะให้จิตของเราสงบ หรือว่าจะได้ถึงความสงบ เห็นธรรมะถึงธรรมะ คือความสงบนิ่ง เมื่อจิตของเราสงบนิ่งอย่างนี้มี ศีลสมาธิปัญญา เราก็มาเรียนรู้เรื่องของจิตเรื่องของกาย นั่นในเรื่องของกายนี้ในเบื้องต้นก่อนว่า ร่างกายของคนเราเนี่ย เกิดขึ้นมาในเรื่องของกรรม เมื่อมีกิเลสมีการทำกรรมมีวิบากของกรรม เกิดขึ้นมา ก็ให้ผลแตกต่างกันไป บางคนก็มีโรคมากบางคนก็มีโรคน้อย บางคนก็มีภาโภคะมากโภคะน้อย แตกต่างกันไปด้วยชาติชั้นวรรณะต่างๆนะกรรมนี่เป็นผู้จำแนกแจกแจง อย่างละเอียดทีเดียวเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว นะส่งผลมาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราก็จะสร้างกรรมที่ดี จะส่งผลไปในอนาคตก็เกิดผลที่ดี ปัจจุบันจึงเป็นผล นะ เป็นผลของสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วในอดีต เกิดขึ้นมาแล้วปัจจุบันทำเหตุตรงนี้ก็จะเป็นผลไปในอนาคตอีก ปัจจุบันนี้จึงเป็นทั้งเหตุทั้งผลอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มาพยายาม ตั้งใจ เอาเราว่าชาตินี้เนี่ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ครูบาอาจารย์บอกว่า เป็นของยาก ที่เดียว พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าเป็นของยาก กว่าที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ย แล้วเกิดมาในขอบเขตของพระพุทธศาสนานี่ เรียกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลย ดีที่สุดในโลกแล้ว ในพระพุทธศาสนา เพราะเราจะรู้จักทางแล้ว ว่าเราจะเดินทางไปทางไหน มืดมาสว่างไป มืดมามืดไป หรือว่า จะสว่างมาสว่างไป หรือจะสว่างมาแล้วมืดไป มนุษย์ก็เลือกทางดำเนินของตัวเองได้ อย่างไรก็พยายามมาเลือก ในสิ่งว่าให้สว่างไปจะมืดมาก็ให้สว่างไป สว่างมาแล้วก็ให้สว่างมาอีก การที่ว่าจะให้สว่างไปนั้นเป็นอย่างไรก็อยู่ที่จิตของเรานี่เอง จิตเนี่ย ถ้ามีโลภะโทสะโมหะ มากๆเกินไป เกินขอบเขต ก็ทำให้จิตของเราเนี่ยมันมืด ในคนธรรมดามีทรัพย์ ใช้ทรัพย์ มีความพอใจยินดี การทำบุญสุนทานการใช้จ่ายทรัพย์ นั่นยิ่งเรียกว่าเกิดคือความพอดี พอดี ถ้าเกิดโลภเกินไปอย่างเล่นการพนัน มากเกินไปละ ตอนนี้จิตของเรามันจะมืดไป สู่ อบายภูมิได้ นั่นนี่มันมันมากเกินไปไม่พอดี ฉะนั้นศีลเนี่ยศีลธรรมเนี่ย จึงจะมารักษาจิตของเราไว้ให้อยู่ปกติ เป็นมนุษย์ที่ปกติ จะได้พัฒนาจิตเนี่ย ให้สูงขึ้นไปอีก นะเป็นเทวะเทวดาจิตของเราที่อิ่มใจเบาใจ สุขใจ เพราะการสร้างความดีเนี่ย การอิ่มใจพอใจเพราะว่าเรามีเงินมีทองมีทรัพย์สิน ทั้งหลายก็อิ่มใจอย่างหนึ่ง นะเป็นสุขเวทนาอันเกิดจาก เครื่องปลื้มใจในโลกนี้ แต่ว่าสุขเวทนานี้ยังเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ได้อีก ต่อมาเมื่อเราสร้างความดีก็เกิดสุขเวทนาเหมือนกัน แต่เป็นสุขเวทนาที่ ไม่ได้อาศัย สิ่งภายนอก เกิดขึ้นภายใน แต่การให้ทานก็ยังอาศัยการให้เสียสละอยู่ การให้อภัยทานก็เกิดภายใน การสมาทานศีลก็เกิดความสุข ที่ท่านบอกว่าสมาธิล่ะ จะเป็นบุญยิ่งกว่าการให้ทานสมาทานศีลอีก ในความตั้งใจมั่นเนี่ย เพราะถ้าเกิดว่าจิตของเราตั้งใจมั่นเนี่ย เมื่อมีอารมณ์เข้ามาเราก็ไม่โกรธเราก็ไม่เกลียดเราก็ไม่เครียด เราก็ไม่ทุกข์เนี่ยสมาธิปัญญานี่ช่วยได้ แต่การให้ทานอย่างเดียว ก็มีความสุข แต่เมื่อมีอารมณ์เข้ามาแล้ว สติของเรานั้นไม่อยู่ เกิดความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ยิ่งถ้าไม่มีศีลด้วยก็ลำบาก ทุกข์ไปมาก ถ้ามีศีลก็ควบคุมได้ทุกข์อยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้ามีสมาธิมีปัญญามีสติ พิจารณาปฏิบัติก็แก้ทุกข์ได้เร็ว เพราะฉะนั้นสมาธิตรงนี้ จึงจะช่วยจิตของเรานะให้เกิดความสุขได้มาก เกิดความสงบได้มาก แล้วเมื่อจิตของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ย โดยคำบริกรรมภาวนาท่านเรียกว่าวิตกวิจาร นะวิตก ยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา ก็เรียกว่าวิตก วิจารก็คิดในเรื่องนั้น ในส่วนของสมถกรรมฐาน วิตกวิจารนั่นคือว่า ระลึกในคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย หรือรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะกำหนดรู้อย่างเนี้ย จิตเรารู้ลมเข้าลมออกกำหนดให้สงบนิ่ง ในช่วงแรกนะก็ไม่อยู่ละ กำหนดรู้ลมเข้า ยังไม่ทันออกก็คิดไปแล้ว ลมเข้าพุทลมออกโธ ไม่เท่าไหร่พุทโธหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ละ ไปวิตกวิจารในเรื่องที่มันจะเกิดให้เกิดทุกข์ถึงนั้นนะ อืม พระเจ้าจึงสอนว่าเอามาอยู่ตรงนี้ให้มันสงบตรงนี้ ดูลมหายใจในช่วงเราเรานั่งสมาธิตรงนี้ตัดภาระกังวล ความห่วงความกังวลทั้งหมดออกไปเลย นะให้เหลือกับจิตของเรากับกายของเรานี่แหละ อยู่ตรงนี้ให้มันนิ่ง ให้นิ่งสงบ เมื่อเราฝึกบ่อยๆบริกรรมบ่อยๆเนี่ย ความคิดความปรุงความแต่งมันจะน้อยลง จิตจะสงบเข้ามา นับเป็นสมาธิแหละ มีความสงบ เล็กน้อย มีความสงบแนบแน่นขึ้นมา จนว่าความสงบนั้นน่ะ เป็นหนึ่งเดียว นี่ว่าจิตของเราก็มีกำลัง มีกำลัง ก็มีความสุขมันเกิดจากสมาธิ มีปิติสุขเกิดจากสมาธิแล้ว ธรรมชาติของจิตก็จะกลับมาคิดอีก คราวนี้เราก็มาดูด้วยว่าเมื่อจิตเรามีกำลังแล้ว ก็มีการทำงานนะ ทำงานเอามาคิดให้เกิดปัญญา คิดให้เกิดปัญญาคิดในเรื่องร่างกายของเรานี่นะ คิดในเรื่องร่างกายของเรา พอเราเกิดขึ้นมาเป็นอย่างไร เออเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยมานะเข้าสู่วัย หนุ่มวัยสาววัยกลางเข้าสู่วัยชรา มันเป็นอย่างนี้ในที่สุดก็จะต้องตายมันคิดไป นี่ปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมาก็จะรู้ ว่าโอ้คนเราเนี่ย เกิดมาแล้วก็ต้องตายอย่างนี้นะ เห็นชัดเข้าไปอีกว่า มันมีความเกิดก็ต้องมีความดับอย่างนี้ นะปัญญาเกิด ยอมรับนับถือความเป็นจริง เมื่อปัญญาเกิดอย่างนี้แล้วก็เข้าใจละ สิ่งใดที่เรารู้สึกความพอใจ เราก็มีสติ ไม่พอใจก็มีสติ แล้วเราก็อยู่ครองเรือนได้ นางวิสาขามหาบาสิกานี่เป็นพระโสดาบันอายุเจ็ดขวบ อยู่ครองเรือนมีลูกเป็นหลานเป็นร้อยเนี่ย นางมีศรัทธา อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วย พระสงฆ์พระสงฆ์ทั้งหลาย ทีเดียว ศรัทธามากในพุทธศาสนาหรือ อนาถบิณฑกเศรษฐีก็เหมือนกัน ก็ศรัทธามาก รู้จักบุญแล้ว เพราะเป็นพระอริยบุคคล นะคือเป็นผู้ที่ห่างไกลจากข้าศึกแล้ว ไม่มีอะไรจะมาทำศรัทธา ให้เสื่อมคลายได้แล้วเนี่ย ให้พวกเราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพุทธศาสนานั่น นะมาพบ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ในยุค สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย เรียกว่าเราก็ต้องมีบุญ โดยชาติก่อนๆนู้นเราคงจะได้เกิดในสมัยพุทธเจ้า หรือพบพระสงฆ์สาวกของท่านนั่นแหละ ชาติปัจจุบันเราก็ยังมาเกิดในภพพระพุทธศาสนาอยู่ แล้วก็รู้แนวทางปฏิบัติ ที่จะทำจิตของเรานั้นให้ พ้นจากความทุกข์ ทำจิตของเรานั้นเกิดความบริสุทธิ์ ขึ้นไป ไม่ว่าเราจะอยู่ในคฤหัสถ์ก็ตามเนี่ย นะพระนั้นอยู่ที่ใจ ใจของเราไม่ยึดไม่ถือใจของเราปล่อยวาง ได้สักครั้งหนึ่ง นั่นนะก็เป็นพระ นะเป็นพระเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เกิดขึ้นที่ใจของเราเมื่อเรามีสมาธิอย่างนี้ล่ะ ก็มาพิจารณารู้ความจริงเห็นกาย มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้ คนเราก็มีความเจ็บป่วยอย่างนี้ ไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ พระพุทธเจ้าของเราเป็นมหาบุรุษ มีปัญญามากมีฤทธิ์มาก นะเป็นพระศาสดาด้วยก็ยังเจ็บยังป่วย เราเองนะจะไม่เจ็บไม่ป่วยหรือ มันเป็นธรรมดาอย่างนี้สังขาร เมื่อเรายอมรับนับถือได้ ก็คือเรายอมรับความเป็นจริง นี่แหละการที่เราจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็คือยอมรับความเป็นจริงอย่างนี้เอง ไม่ฝ่าฝืนไป เออ ถ้าเราจะฝ่าฝืนไปยังไงสังขารเขาก็ไม่ฟัง นะ เมื่อสิ่งที่อยู่กับเราอย่างนี้คือร่างกายเนี่ย ทั้งจิตมาอาศัยอยู่เนี่ยเราบังคับไม่ได้เลย สิ่งข้างนอก จะเป็นของมีวิญญาณไม่มีวิญญาณครอง เราจะบังคับไปตามจิตตามใจของเราไม่ได้หรอก ถ้าเราไปบังคับไปฝืนอยู่แล้วก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่เราก็ต้องพยายามเหมือนกันมีลูกมีหลานก็ต้องสอนต้องบอก นะ ไม่บังคับก็ต้องบอกต้องสอนซะก่อน ฝึกหัดปฏิบัติ จิตของเรานี่ก็เหมือนกันต้องฝึกหัดปฏิบัติต้องบอกต้องสอน ถึงแม้ว่าในสมัยปัจจุบันท่านบอกเป็นเนยยบุคคล ต้องคอยกำราบ ต้องคอยต้องคอยบอกคอยสอนอยู่เรื่อยๆถึงจะเป็นไปได้ในยุคปัจจุบัน ถ้าเกิดผู้มีบารมีมากท่านว่า เหมือนกับม้า ยกแส้ขึ้นยังไม่ต้องเคี่ยนม้าก็วิ่งแล้ว ถ้าเกิดมานะก็เดินนิดนึงเคี่ยนไปสักครั้งหนึ่งก็วิ่งละ นะก็วิ่งไป เพราะฉะนั้นเราก็ลองฝึกปฏิบัติพยายามให้เกิดปัญญาแล้วก็มีทรัพย์ นะขึ้นมานะว่าเป็น นะ ศีลสมาธิปัญญา เดินมรรคไปจิตของเราสงบอยู่ตรงกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย ในวันนี้ก็เป็นวันที่เรามีโอกาส มาทำบุญทำกุศล ก็ขอให้อานิสงส์ของบุญกุศลนี้แหละส่งผลให้พวกเรานั้นมีความสุขปราศจากความทุกข์ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ในมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแล้วขอให้ สมความปรารถนาทุกท่านทุกท่านเถิด